เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานทุกกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นำโดยท่านผู้อำนวยการธานี สำราญอินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ได้เข้าร่วมพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามลูกเสือจังหวัดชุมพร ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาจังหวัดชุมพร เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี 2565 ในงานมีการประกวดระเบียบแถว โดยโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือสามัญต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกเสือและเนตรนารี เป็นผู้มีระเบียบวินัย เข้มแข็ง อดทน และมีความเสียสละ รวมถึงเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และแสดงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เหล่าลูกเสือของธีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบาน เพราะกิจการลูกเสือไทย